อันนี้ถือเป็นภารกิจหลักของธกสเลยนะครับในเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องภาระหนี้สิน
ครับ
นะครับเราถูกตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ย
อืม
ก็ด้วยเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบ
ครับ
นะครับอันนี้เราดำเนินการเรื่องนี้ต่อเนื่องมาและโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ทางรัฐบาลก็ได้มีมาตรการเนาะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลกระทบจากหลายๆเรื่อง
อืม
รวมทั้งเรื่องโควิดพอโควิดจะเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับจะผ่อนคลายก็มามีเรื่องของสงครามด้วยก็เลยทำให้มันกระทบภาคเกษตร
อ่าใช่ อืม
บางทีเราดูว่าภาคเกษตรอาจจะไม่กระทบนะเรายังผลิตได้แต่มันไปต่อในเรื่องของการโลจิสติกส์ส่งออกไม่ได้ก็กระทบอยู่ดี
อืม ส่งออกไม่ได้ อ่าใช่ ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เลยทำให้ภาระหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นภาระหนัก
ครับ
นะครับรัฐบาลก็มีโครงการพักชำระหนี้ออกมานะครับแต่การพักชำระหนี้ที่ผ่านมาเนี้ยนะครับก็จำกัดกรอบนะครับวงเงินไว้สำหรับคนที่เป็นหนี้กับธกสรวมกันทุกสัญญาเนี่ยไม่เกิน
อืม
สามแสน บาทนะครับแล้วก็ให้พักไปสามปี
อืม ครับ
นะครับพักนี่หมายถึงว่าท่านยังไม่ต้องชำระตามงวดที่ถึงกำหนดก็ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เวลาที่ท่านทำมาหากินได้เนี่ยแทนที่จะเอามาชำระธกสท่านก็เอาเงินตัวนี้ไปต่อยอดทำธุรกิจต่อ
อืม
นะครับตัวนี้ก็พักไว้ก่อนสามปีแต่การพักครั้งนี้ดีกว่าครั้งก่อนๆคือว่าครั้งก่อนๆเราพักแต่ว่าภาระดอกเบี้ยยังถูกวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครั้งนี้รัฐบาลเนี่ยนะครับก็จัดสรรงบประมาณมาดูแลอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นใหม่
อืม อ่าใช่ อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่วันพักไปสามปีเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ไม่ต้องมีภาระตรงนี้
อ๋อเหมือนเหมือนฟิชเหมือนเหมือนฟิชไว้ก่อน
นะครับแต่ดอกเบี้ยที่มีก่อนหน้านี้ ดอกเบี้ยที่มีก่อนหน้านี้ท่านยังเป็นภาระที่ท่านต้องจัดการอยู่นะครับแต่สามปีนี้แน่นอนไม่มีละ
อ่า อืม
ท่านสบายใจแล้วว่าเอ้ยสามปีที่จะถึงเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องกังวลเรื่องภาระหนี้สินท่านก็จะได้ไปทำมาหากินได้แบบสบายใจแต่การพักครั้งนี้นะครับเราก็ต้องหวังนะครับในธกสหวังกับรัฐบาลที่มอบโจทย์มาเนี่ยก็คือว่าพักแล้วพอสามปีเนี่ยทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรกลับมามีความเข้มแข็งในการชำระหนี้ได้
อืม อืม นั่นแหละ
คงไม่ได้ใช้แค่เวลาไปสามปี
ครับ
พอถึงสามปีก็เป็นปัญหากลับมาเหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
ครับครับ
นะครับก็เลยออกแบบว่าคนที่เข้ามาพักชำระหนี้ในช่วงนี้นะครับธนาคารนะครับจะต้องเข้าไปพัฒนาอาชีพเขานะครับพัฒนารายได้นะครับเริ่มตั้งแต่การสแกนเลยว่าปัญหาของเขาคืออะไร
อืม ครับ อืม
นะครับบางคนมีปัญหาเรื่องการผลิตเราก็ต้องไปปรับปรุงการผลิตให้เขาให้ดีขึ้น
ครับ อืม
บางคนมีปัญหาเรื่องการตลาดเราก็เอาเรื่องการตลาดเข้าไปเสริมให้เขา
ครับ
อย่างเงี้ยครับเพื่อจะตอบโจทย์ให้ตรงจุดกับของปัญหาพี่น้องเกษตรกร
อืม
นะครับโดยที่รัฐบาลเนี่ยกำหนดว่าในสามปีเนี้ยคนที่เข้าโครงการจะต้องเข้ามาสแกนแบบที่ผมว่าเมื่อกี้นี้นะครับแล้วธกสเข้าไปดูว่าปัญหาอะไรเอาอะไรไปเติมให้เขา
อืม
นะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะครับโดยที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดเนี่ยนะครับอย่างเช่นคนที่เป็น เอ็น พี แอล แล้วมาพักเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ศักยภาพในการชำระหนี้น้อยกว่ากลุ่มอื่น
ครับครับ อ่าฮะ
รัฐบาลให้ธกสพัฒนาปีละ สามแสน คน นะครับ สามแสน คนนะโดยรัฐบาลจัดงบประมาณมาให้ สาม ปีก็ เก้าแสน นะครับเรามีคนที่เข้าโครงการพักหนี้นะครับที่คุณสมบัติอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้อยู่ประมาณสัก สองจุดหกเก้า ล้านราย
โอ้
นะครับก็คือ สองจุดเจ็ด นะครับประมาณนี้โดยที่ธกสเนี่ยมีเวลาทำงาน สี่ เดือนตั้งแต่เดือนอ่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาไปจนถึงเดือนมกรานะครับโดยเอาคนกลุ่มนี้มานะครับมาสแกนอย่างที่ผมบอกแล้วก็ทำเรื่องทางเอกสารนะครับนิติกรรมสัญญาขยายเวลาไปเนี่ยเรามีเวลาสี่เดือนตอนนี้ผ่านมาได้สองเดือนนะครับมีผู้เข้าแจ้งความประสงค์เนี่ยนะครับที่เราดำเนินการไปแล้วอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหก ล้านนะครับก็คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้าที่มีคุณสมบัติ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ดำเนินการแล้วก็คิดว่าอีกสองเดือนที่เหลือเนี่ยธกสน่าจะดำเนินการได้ตามแผนงานครับ การพักชำระหนี้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการพักให้กับทุกคน
อืม
นะครับการพักจะต้องแจ้งความประสงค์เข้ามานะครับพี่น้องเกษตรกรก็แจ้งความประสงค์ผ่านโมบายของธกสว่าอ๋อสนใจนะมีตรวจสอบคุณสมบัติแล้วตัวเองมีคุณสมบัติ
อ่าฮะ
มีคุณสมบัติเสร็จแล้วจะเข้าร่วมโครงการไหมก็กดยืนยัน กดยืนยันปุ๊บระบบข้อมูลก็จะวิ่งกลับมาที่ธกสธกสก็จะส่งพนักงานไปนะครับไป สอบข้อมูลไปทำเรื่องของการเอกสารต่างๆเนี่ยกับกับตัวพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังแจ้งความประสงค์ได้อยู่นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะแจ้งทางมือมือถือ
อ่าใช่
ท่านสงสัยเอ๊ะมันรายละเอียดมันเป็นยังไงอะไรเนี่ยท่านเดินเข้ามาที่ธกสที่ท่านสังกัดอยู่ซึ่ง ตัวลูกค้ากับตัวพนักงานเนี่ยจะมีความรู้จักกันดีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเป็นลูกหนี้เราอยู่แล้วไม่ได้เป็นคนโดยทั่วไปที่เข้ามานะครับ อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราเราอยู่ใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าต้องการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้นึกถึงธกสเป็นอันดับแรก
ครับ
นะครับอันนี้เข้ามาพูดคุยกันอย่างประเด็นเมื่อสักครู่นี้กรณีที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยถ้ายิ่งหนีห่างจากกันไปนะครับปัญหาการแก้แก้ไขมันจะยิ่งสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะอาจจะไม่ได้แก้ทันเวลานะครับก็ไม่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเข้ามาแล้วท่านจะได้รับ การช่วยเหลือหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือก็มาคุยกันก่อนนะครับรวมทั้งการที่จะไปต่อยอดธุรกิจใหม่ด้วยนะครับถ้าท่านคิดว่าเอ๊ะทำอย่างนี้มันดีไหมนะครับทำอย่างนี้แล้วจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยเข้ามาปรึกษากับเรานะครับเรายินดีครับธกสยินดีที่จะเป็นแกนกลางภาคการเกษตรจริงๆในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดไว้ครับในช่องทางตรงๆเลยก็ที่สาขาทุกสาขาทั่วประเทศนะครับแต่ก็สามารถที่ติดต่อผ่านทาง บี เอ ซี Mobile ของธกสได้ด้วยนะครับรวมทั้ง call center นะครับของธกส ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับอันนี้สามารถที่จะดิวได้ตลอดนะครับ